สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนําคนสระแก้วกับน้องจัสมินสิพามากินซี่โครงอบเนาะค่ะเนาะซี่โครงอบเนาะค่ะกับน้ำราดข้าวเนาะค่ะเนาะกับน้ำซอสราดข้าวมาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ โอ้หมาข่อย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่นินพี่นินพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืมก็จิ้มน้ำเลยเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ น้ำซอสย่อยติงๆเนี่ย โอ้แซ่บ อืม เปื่อยเลยจ้ะหมูเปื่อยเลย อืม แซ่บ อืม ผักจิ้มก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะผักกินกับ ก็มีมะเขือเทศ กับผักชีจ้ะ อืมแซ่บ อืม มันสิแล่นตำกล้องแม่ หมามันไล่กัดแมงวัน <laughs> อืม อืม เปื่อยออกดีครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอได้แล้ว อืม อืม แซ่บ เล่น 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 อืม แซ่บแฮง อืม มื้อนี้ยายน้ำกับลูกก็กินข้าวรอบดึกอีกคือเก่าเด้อจ้ะ อยู่นี่ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว อยู่บ้านเราก็ตีสี่ อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ตีสี่ยี่สิบ <laughs> ห่างกันหกชั่วโมงจ้ะ อืม แซ่บคัก อร่อยไหมคะ หือ
เนื้อหลุดเลย
อะไรนะ
เนื้อหลุดเลย <laughs> เนื้อหลุดเลย
เอ๊ะ <laughs>
เนื้อมันนุ่ม มันแซ่บ มันบ่แห้ง
นั่น อืม เนื้อนุ่ม อืม พี่เน่นพี่เน่นพอได้แล้ว ไม่เอาแล้วลูก อาจจะติดเขานะจักหน่อย เบิ่งได้จ้ะ แซ่บ อืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะมันสิหัวสักลงหันลูกบ่เอา
นี่จ้ะ 하지 마.
อืม เห็นบ่ หนูเห็นไหม
มานี่มา
Where you going?
You better not take it on the bed.
ไปแล้วพี่น้อง ได้กระดูกหมูแล่นขึ้นข้างเทิงห้องแล้ว อืม แซ่บ อืมข้าวลูก โอ้ sorry เนื้อรุด แซ่บหลาย อืม เอาน้ำซุปราดให้แม่ด้วย น้ำซุป แดงจึ่งครึ่ง เหมือนข้าวหมูแดงบ่อืมครับเห็นบ่แซ่บ <coughs> บ่กล้าเว้าแรงแม่ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ มันบ่ออกแรงสุดอือหือสุดยอดเขือเทศเอออืมน้ำแตกปัวน้ำมะเขือเทศ <laughs> น้ำมะเขือเทศแตก อืมสุดยอดอืมเบิ่งนะจ๊ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ยายน้ำจะกินสู้เบิ่งอืมรสเนาะอืม <laughs> Who tell you to go upstairs? Hmm? อืม
เน้นยา
ขอโทษขออภัยหลายแล้วจ้ะหมามันเห่าพี่นินพี่นิน อิ่มยัง อิ่มแล้ว
มันคือบ่กินข้าวนำอะ
เดี๋ยวกินน้ำเอาแล้ว บักนี้มันเห่า ย้านพี่น้อง อยากไล่ เอาเด้อ คลิปนี้ยายน้ำคนสระแก้วกับน้องจัสมินก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ถ้ามักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ เอ่อ ยายน้ำก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเนาะค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายน้ำเนาะค่ะเนาะ เอ่อ สิมีอยู่ผู้หนึ่งเนาะค่ะที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะจ้ะเนาะยายน้ำบ่ตอบเด้อค่ะ <laughs> ยายน้ำบ่ตอบคอมเมนต์นั้นกลับเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายายน้ำก็ขอขอบคุณหลายๆที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอ่อ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะยายน้ำขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้ามักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ยายน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อบางเที่ยคนต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อั่น เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจในการเว้าในการเขียนของเราเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาไป translation แล้วเพิ่นก็ translation ก็บ่แม่นว่าสิตรงเป๊ะๆเนาะค่ะเนาะก็ผิดพลาดได้คือกันเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังยายน้ำก็ให้อภัยเพิ่น <laughs> ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะยายน้ำฮักพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ